จังหวัดแพร่ค่ะ มอบความสุขส่งใจให้เด็กพิเศษในวันเด็กแห่งชาติและวันขึ้นปีใหม่ 2568 กันค่ะ ที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแพร่ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เปิดงานวันเด็กแห่งชาติและวันขึ้นปีใหม่ภายใต้ชื่องาน ส่งใจให้เด็กพิเศษประจำปี 2568 โดยความร่วมมือระหว่างศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดแพร่ หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ชมรมและสมาคมต่างๆ จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ ได้รับโอกาสในการสนุกสนานและกล้าแสดงออกในการสร้างสรรค์ ตลอดจนพัฒนาทักษะทางร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญาอย่างเต็มศักยภาพ
ภายในงานก็มีการอ่านสารจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเพื่อเป็นการแสดงความห่วงใยและให้กำลังใจกับเด็กๆและครอบครัว พร้อมทั้งมีกิจกรรมที่หลากหลายเช่นการแสดงความสามารถของนักเรียน การเล่นเกม การแจกของขวัญของรางวัล การบริการอาหารและเครื่องดื่ม ซึ่งสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสุขเด็กๆและผู้ปกครองที่มาร่วมงานครับ